การประชุมผู้บริหารประจำเดือนเนี่ยนะครับ ผมว่าหลายคนคงคุ้นเคย เข้าไปแล้วรู้สึกเหมือน เอ๊ะ นี่มันเหมือนดูหนังม้วนเดิมหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ บอกว่าแต่ละฝ่ายก็มารายงานผลที่แบบ บางทีเราก็พอเดาๆได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ กลายเป็นชั่วโมงที่เหมือนจะสำคัญนะ แต่กลับไม่ค่อยได้อะไรที่เป็นรูปธรรมกลับไปเลย มันน่าเสียดายนะครับ เสียดายศักยภาพของคนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นจริง
จริงค่ะ เสียโอกาสมาก
ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ จากข้อมูลที่เราไปดูกันมา ว่าทำไมการประชุมแบบเดิมๆเนี่ย มันถึงมักจะไม่ค่อย work
ๆ ค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่จะช่วยเปลี่ยนการประชุมที่อาจจะน่าเบื่อให้กลายเป็นเวทีที่แบบระดมสมองเชิงกลยุทธ์ได้จริง
ครับผม ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยนะ คือเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการฟังรายงานข้อมูลย้อนหลัง
ๆ อือหือ
ซึ่งบางทีก็เป็นข้อมูลที่รู้อยู่แล้ว บรรยากาศก็อาจจะตึงๆนิดหน่อย เหมือนรอตรวจการบ้าน
ใช่ค่ะ เหมือนรอฟังว่า เอ๊ะ ใครจะโดนเรื่องตัวเลขหรือเปล่า อะไรอย่างนี้
แล้วบางทีเรื่องที่ฝ่ายอื่นพูดก็รู้สึกว่า มันก็ไกลตัวเราไม่ค่อยเกี่ยวกับเป้าหมายเราเท่าไหร่
ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่เสียเวลานะคะ คือมันเป็นการสูญเสียโอกาสทางความคิดไปเลย แทนที่ผู้บริหารระดับสูงที่มานั่งรวมกัน จะได้ใช้สมองใช้ประสบการณ์มองไปข้างหน้า ช่วยกันแก้ปัญหาซับซ้อน วางแผนกลยุทธ์ใหม่ๆ กลับต้องมาติดอยู่กับการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ซึ่งหลายครั้งมันก็ไม่ได้นำไปสู่การตัดสินใจอะไรใหม่ ๆ ที่มันเฉียบคมขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
จริงครับ งั้นเรามาดูกันเลยว่า แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเสนอทางออกไว้อย่างไรบ้างครับ ข้อแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ การเปลี่ยนจากการมีวาระประจำที่มันซ้ำๆเดิมๆทุกเดือน
อืม
มาเป็นวาระเฉพาะกิจที่เน้นเฉพาะเรื่องที่ต้องการการตัดสินใจจริง ๆ หรือต้องการมุมมองที่หลากหลายจากหลาย ๆ ฝ่ายเท่านั้น
การกำหนดวาระเฉพาะกิจแบบนี้มันดีตรงที่มันช่วยบังคับให้เกิดการโฟกัสค่ะทำให้ทุกคนรู้เลยว่า โอเค เข้ามาประชุมครั้งเนี้ยเรามาเพื่อตัดสินใจหรือแก้ปัญหาอะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่มารายงานตามหน้าที่
ครับผม
ซึ่งมันก็นำไปสู่ข้อถัดไปได้ดีเลย คือเรื่องการเตรียมข้อมูลล่วงหน้า พอวาระมันชัดเจน การเตรียมข้อมูลที่มันตรงประเด็น แล้วก็ส่งให้อ่านกันก่อนเนี่ย มันก็ทำได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ เวลาในห้องประชุมจะได้เอาไปใช้ถกเถียงแลกเปลี่ยนมุมมองกันจริง ๆ ไม่ใช่มานั่งฟังข้อมูลซ้ำอีกรอบ
พอทุกคนเตรียมตัวมาดีแล้ว เข้าใจข้อมูลพื้นฐานตรงกันหมดแล้ว จุดสำคัญต่อมาที่เขาแนะนำคือ เปลี่ยนจากการรายงานผลในที่ประชุม มาเป็นการอภิปรายแลกเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ระดมสมองหาทางออกร่วมกัน
อืม ใช่เลยค่ะ
อย่างเรื่อง KPI ที่คุยกันเมื่อกี้ แทนที่จะแค่บอกว่า เออ ตัวเลขเป็นเท่านี้ ก็ใช้ตัวเลขนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่า อ้าว จากข้อมูลนี้เราจะทำอะไรต่อไปดี
ตรงนี้คือหัวใจเลยค่ะ คือมันคือการเปลี่ยนคำถาม จากเดิมที่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เป็น แล้วเราจะทำอย่างไรต่อ สมมติง่ายๆว่ายอดขายตก 5%แทนที่จะแค่รับทราบและจบไป อาจจะตั้งคำถามเลยว่า โอเค จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ใครมีไอเดียเสนอสัก2-3อย่าง ที่เราจะลองทำได้ในสัปดาห์หน้าเพื่อแก้ปัญหานี้บ้างไหม
มันคือการใช้ข้อมูลเพื่อกระตุ้นให้เกิด action จริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่รับทราบแล้วก็ผ่านไป
ๆ ซึ่งการจะทำให้การอภิปรายแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย การบริหารจัดการเวลาก็สำคัญมากเลยนะครับ ข้อแนะนำคือต้องมีวินัยมากๆ กำหนดกรอบเวลาแต่ละวาระให้ชัดเจนไปเลย
ค่ะ
ถ้าเรื่องไหนดูแล้วถ้าจะยาว มีแนวโน้มจะยืดเยื้อ เขาก็แนะนำให้ย้ายไปเป็นวาระค้างพิจารณาหรือ pending issue ไปก่อน
การมีวาระค้างเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราปัดปัญหานะคะ แต่มันคือการใช้เวลาของผู้บริหารส่วนรวมให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ
ครับ
แล้วเรื่องที่มันค้างอยู่ อาจจะไปตั้งวงคุยกันเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องจริง ๆ ทีหลังก็ได้
แล้วก็อีกเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารเวลา คือการปิดประชุมให้ตรงเวลา
อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเราเคารพเวลาของทุกคนจริง ๆ พอหมดวาระหลัก ใครที่ไม่เกี่ยวกับวาระค้างแล้ว ก็ควรจะสามารถออกจากห้องประชุมได้เลย มันช่วยสร้างวัฒนธรรมที่เห็นคุณค่าของเวลามาก
และข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมว่าอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือการสร้างวัฒนธรรมการประชุมเชิงบวก ที่เน้นการแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ใช่การหาคนผิดเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ตรงนี้จะทำยังไงให้เป็นรูปธรรมได้บ้างครับ
คือมันต้องเริ่มจากการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety อะนะคะ ให้ผู้บริหารแต่ละคนกล้าที่จะแสดงความเห็นที่อาจจะแตกต่างออกไป กล้าที่จะยอมรับว่า เออ เรื่องนี้ผมดิฉันยังไม่รู้ หรือกล้าที่จะเสนอไอเดียที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ
โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิ หรือถูกมองว่าไม่เก่ง ว่าทำไมคิดไม่ได้อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากใครทำพลาด มาเป็นเราจะเรียนรู้และแก้ไขเรื่องนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้การแลกเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์มันเกิดขึ้นได้จริงค่ะ
ฟังดูแล้วการปรับปรุงเรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพการประชุมอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวพันไปถึงความสามารถในการปรับตัว แล้วก็ความเร็วในการตัดสินใจขององค์กรโดยรวมเลย
แน่นอนค่ะ
ในยุคที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วขนาดนี้ เวทีประชุมนี่แหละครับ ต้องเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้จริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด จากการมองว่าการประชุมคือการตรวจการบ้าน หรือเป็นแค่พิธีกรรมรายเดือน ไปสู่การมองว่ามันคือเครื่องมือทำกลยุทธ์ที่ทรงพลังมาก ๆ ขององค์กร
สรุปก็คือ 6 ข้อที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องวาระเฉพาะกิจ การเตรียมข้อมูล การเน้นอภิปราย จัดการเวลา ปิดตรงเวลาและสร้างวัฒนธรรมบวก
ใช่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องโครงสร้างและกระบวนการนะคะ ดังนั้นนอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยคำถามที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือ มีองค์ประกอบอะไรในวัฒนธรรมองค์กรอีกบ้าง ที่มันจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยกล้าที่จะนำเสนอ กล้าที่จะแลกเปลี่ยน แล้วก็ถกเถียงกันในประเด็นเชิงกลยุทธ์ได้อย่างเปิดอก ตรงไปตรงมา แล้วก็สร้างสรรค์มากที่สุดค่ะ